สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะกับช่องลินดาพารวยพาชมบ้านและที่ดินสวยๆค่ะ วันนี้น้องขอนำเสนอขายที่ดินทำเลทองยกโครงการ ตั้งอยู่ตำบลโชคชัย อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา เป็นที่ดินที่เตรียมไว้สำหรับสร้างโครงการบ้านโปรเจกต์ขนาดใหญ่ ถมสูงไว้รวมเนื้อที่ 108 ไร่โดยมีการแบ่งแปลงและวางแผนของโครงการไว้เรียบร้อยค่ะ โดยแยกโฉนดไว้ทั้งหมด 309 แปลงโดยประมาณนะคะ ขนาดแปลงจะเริ่มต้นที่ 40 ตารางวาถึง 226 ตารางวา แบ่งไว้ทั้งหมด 6 โซนด้วยกันตั้งแต่โซน A ถึงโซน F มีการทำถนนคอนกรีตเข้าไปยังท้ายที่ดินและแบ่งโซนทางสาธารณะไว้ทุกโซนเรียบร้อยค่ะ มีเสาไฟฟ้าเมนและวางวงท่อไว้ทุกโซนพื้นที่ ด้านหน้าของที่ดินกว้างประมาณ 300 เมตร ติดถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 224 ราชสีมาโชคชัย ซึ่งเป็นเส้นทางผ่านจากหลายอำเภอและหลายจังหวัดใกล้เคียงเข้าสู่ตัวเมืองนครราชสีมา สระน้ำที่เราเห็นเนื้อที่ประมาณ 6 ไร่เศษ เป็นโซนพื้นที่ทะเลสาบและสวนสาธารณะส่วนกลางของโครงการค่ะ ทำเลที่ตั้งใกล้กับขนส่งมีโชค ใกล้ตลาดโชคชัย ซึ่งเป็นตลาดขนาดใหญ่ประจำอำเภอ ถือเป็นศูนย์รวมของสถานบริการ สถานอำนวยความสะดวก สถานศึกษา สถานราชการประจำอำเภอโชคชัย และยังใกล้กับศูนย์การค้าชื่อดัง มหาวิทยาลัย ในรัศมี 2-4 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ใกล้โรงพยาบาลประจำอำเภออยู่ที่ 9 กิโลเมตร ใกล้สวนสัตว์โคราช และสถานที่ท่องเที่ยวจุดแลนด์มาร์คชื่อดังอีกหลายแห่งค่ะ เรียกได้ว่าเป็นทำเลทองสำหรับที่พักอาศัยและธุรกิจอื่นๆค่ะ เจ้าของเสนอขายในราคายกโครงการไร่ละ 2 ล้านบาทเป็นราคาที่ตรงกับเจ้าของค่ะ ไม่มีบวกเพิ่มใดๆนะคะ ราคานี้ถือว่าเป็นราคาที่ขายด่วนที่สุด เพราะถือว่าเป็นราคาที่ต่ำกว่าราคาตลาดที่ดินทั่วไปของถนนเส้นนี้เลยค่ะ ซึ่งราคาที่ดินแปลงใหญ่ตลาดใกล้เคียงก็จะอยู่ที่ 3 ล้านบาทขึ้นไปต่อ 1 ไร่ แต่ที่ดินของเราได้มีการจัดสรรไว้แบ่งแปลงแบบแพลนโครงการเตรียมพร้อมเรียบร้อยนะคะ ถือว่าช่วยประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายไปได้เยอะเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนัดชมกันก่อนได้เลยค่ะ